I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับ วันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ลิเวอร์พูลกลับมาตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับฟาเดริโกเกียซ่าอีกครั้งในฐานะตัวแทนของโมซาลาห์และการย้ายทีมอาจจะเกิดขึ้นในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้เลย มีรายงานข่าวว่าณตอนนี้ทางด้านของสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นนะครับก็ได้ถูกนำจับไปเชื่อมโยงกับข่าวเกี่ยวกับการย้ายทีมของฟาเดริโกเกียซ่ากองหน้าซูเปอร์สตาร์จากสโมสรยูเวนตุสทีมดังในลีกกัลโชเซเรียอิตาลีอีกครั้งแล้วนะครับและมีรายงานมาว่าณตอนนี้ทางทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลนั้นได้ทำการหวนกลับมาเฝ้าสังเกตการฟอร์มการเล่นของศูนย์หน้าดีกรีทีมชาติอิตาลีรายนี้อีกครั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วและมีความเป็นไปได้นะครับที่ลิเวอร์พูลนั้นจะใช้ช่วงตลาดหน้าหนาวที่จะถึงนี้ในการปิดดีลนักเตะรายนี้เข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์โดยณตอนนี้ดูเหมือนว่ายิ่งใกล้วันที่ตลาดหน้าหนาวจะเปิดทำการมากยิ่งขึ้นเท่าไหร่ ข่าวการย้ายทีมของโมฮาเหม็ดซาลาห์นั้นก็ยิ่งถูกนำกลับมาตีข่าวและโหมเป็นกระแสมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ ว่ามีความเป็นไปได้สูงพอสมควรเลยทีเดียวที่ทีมในลีกซาอุดิอาระเบียนั้นเตรียมที่จะทุ่มเงินข้อเสนอระดับโลกในดีลการย้ายทีมในครั้งนี้ให้กับทางลิเวอร์พูลพิจารณาอีกครั้งนะครับ จนทำให้มีข่าวว่าณตอนนี้ทางด้านของสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นก็กำลังเร่งทำงานกันอย่างหนักเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการคว้าตัวกองหน้ารายใหม่เข้าสู่ทีมถ้าหากเกิดกรณีที่โมฮาเหม็ดซาลาห์นั้นย้ายออกจากทีมไปจริงๆนะครับ โดยตามรายงานนี้มาจากกัจโจเดเมกโตนะครับซึ่งเป็นสื่อชื่อดังในประเทศอิตาลีก็ได้ออกมาให้ข่าวว่าณตอนนี้ทางด้านของฟาเดริโกเคียซ่ากองหน้าจากสโมสรยูเวนตุสนั้นก็ได้กลายเป็นนักเตะที่ถูกทางลิเวอร์พูลนั้นกลับมาให้ความสนใจอีกครั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่ในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะหลายๆครั้งที่ผ่านมานั้นลิเวอร์พูลก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายทีมนักเตะรายนี้มาแล้วหลายครั้งนะครับแต่ไม่มีการย้ายทีมเกิดขึ้นอย่างจริงจังเพราะตอนนั้นลิเวอร์พูลมีศูนย์หน้าอยู่ภายในทีมมากเกินความจำเป็นแล้วแต่สำหรับตอนนี้สถานการณ์อาจจะไม่เป็นแบบนั้นอีกต่อไปแล้วนะครับนั่นเพราะทางลิเวอร์พูลนั้นกำลังมองหากองหน้าระดับโลกที่สามารถเข้ามาแทนที่ของโมฮาเหม็ดซาลาห์ได้ในอนาคตและชื่อของฟาเดริโกเกียซ่าก็ถือได้ว่าเป็นนักเตะที่มีโอกาสย้ายเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ด้วยเช่นเดียวกันนั่นก็เพราะว่าที่ผ่านมานั้นลิเวอร์พูลเฝ้าติดตามฟอร์มการเล่นของยอดดาวยิงรายนี้มาโดยตลอดนะครับและลิเวอร์พูลอาจจะมีการยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวฟาเดริโกเคียซ่าอย่างจริงจังในทันทีถ้าหากว่าโมซาลาห์นั้นประกาศย้ายทีมโดยด้านกัจโจเนเมกาโตก็มองว่าฟาเดริโกเคียซ่านั้นนะครับเป็นนักเตะที่มีความเก่งกาจไม่แพ้โมฮาเหม็ดซาลาห์ แม้ว่าอาจจะมีความเร็วที่น้อยกว่าโมซาลาห์อยู่พอสมควร แต่ก็เชื่อได้ว่าทางด้านเจอร์เก้นคล็อปนั้นนะครับน่าจะเตรียมแผนการเล่นสำหรับนักเตะรายใหม่เอาไว้ล่วงหน้าแล้ว ถ้าหากมีการย้ายทีมเกิดขึ้นจริง โดยคาดการณ์กันว่าถ้าหากเฟเดริโกเคียซ่ามีการย้ายทีมเกิดขึ้นจริงๆแล้วแล้วก็ค่าตัวในการย้ายทีมในครั้งนี้นั้นน่าจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบ ล้านปอนด์เป็นอย่างน้อย ซึ่งถือได้ว่าเป็นราคาที่เหมาะสมเป็นอย่างมากเมื่อเปรียบเทียบกับฝีเท้าของกองหน้าทีมชาติอิตาลีรายนี้นะครับดังนั้นลิเวอร์พูลจะซื้อหรือไม่ซื้อเฟเดริโกเคียซ่าเข้าสู่ทีมหรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับการย้ายทีมของโมซาลาห์อย่างเดียวเท่านั้นนะฮะโอ้โห นักข่าวบราซิลเชื่อว่าฟูมิเนเซ่กำลังเกิดความลังเลว่าจะขายอังไรให้กับลิเวอร์พูลดีหรือไม่หลังมีหลายทีมในยุโรปกำลังแย่งตัว สโมสรลิเวอร์พูลนะครับทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับที่ตอนนี้อาจจะต้องพบกับเรื่องที่ปวดหัวอีกครั้งในเดียวกันย้ายทีมของอันราทลินดาเดกองกลางดีกรีทีมชาติบราซิลจากสโมสรฟูมิเนเซ่ที่ณตอนนี้ดูเหมือนว่ากองกลางรายนี้กำลังกลายเป็นเป้าหมายอันดับที่หนึ่งของลิเวอร์พูลในการเสริมทัพผู้เล่นใหม่ในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้โดยทางลิเวอร์พูลนั้นนะครับต้องการที่จะให้อันรานั้นย้ายเข้ามาเป็นผู้เล่นกองกลางตัวรับคนใหม่ของทีมที่ในตอนนี้ทางลิเวอร์พูลนั้นยังไม่มีผู้เล่นในตำแหน่งนี้อย่างถาวรและที่ผ่านมานั้นทางเจอร์เก้นคล็อปก็ให้อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ลงเล่นในตำแหน่งนี้เป็นการชั่วคราวแต่สิ่งที่เห็นเด่นชัดก็คือตอนนี้อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นั้นนะครับไม่เหมาะสมกับการเล่นในตำแหน่งดังกล่าวนี้แต่อย่างใด โดยรายงานนี้มาจากเปิดจันเจ้าบันเดานะครับนักข่าวที่มีความน่าเชื่อถือจากบราซิลก็ได้ออกมาข่าวว่าจากที่ในตอนนี้ตัวของคนนั้นได้รับทราบข่าวมานั้นดูเหมือนว่าในตอนนี้อังแรกำลังกลายเป็นผู้เล่นที่น่าหอมแบบสุดๆนะครับและไม่ใช่เพียงแค่ลิเวอร์พูลเท่านั้นที่กำลังแสดงความสนใจในตัวของนักเตะรายนี้เป็นอย่างมากแต่ทางด้านของสโมสรอาร์เซนอลและฟูลแลมซึ่งเป็นสองทีมดังจากกรุงลอนดอนรวมไปถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เฝ้าติดตามสถานการณ์ดีลนี้อย่างใกล้ชิดแต่ยังไม่ได้แสดงความชัดเจนว่าจะเข้าร่วมวงไล่ล่าตัวนักเตะรายนี้แข่งกับทีมอื่นหรือไม่แต่ที่นั้นก็เชื่อได้ว่าลิเวอร์พูลยังคงเป็นทีมที่มีโอกาสที่ดีที่สุดนะครับสำหรับดีลนี้นั่นเพราะลิเวอร์พูลได้มีการตกลงล่วงหน้าบางอย่างกับตัวของอังแรเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วและที่แน่นอนที่สุดก็คืออังแรจะย้ายออกจากฟูมิเนเซ่อย่างแน่นอนนะครับในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ ผมขอยืนยันได้เลยนะครับว่าการที่ในตอนนี้ทั้งลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลรวมถึงฟูลแลมต่างก็กำลังแสดงความสนใจในตัวของอันแรเป็นอย่างมากนั้นก็ทำให้นะตอนนี้ทางสโมสรฟูมิเนเซ่นั้นกำลังมีความคิดที่จะขายนักเตะรายนี้ออกจากทีมไปให้ได้ในราคาที่สูงที่สุดโดยไม่สนว่าจะเป็นสโมสรลิเวอร์พูลหรือว่าทีมไหนๆหลังจากที่ณตอนนี้อังรากำลังกลายเป็นนักเตะที่เนื้อหอมแบบสุดๆและน่าจะทำรายได้เป็นจำนวนมากให้กับสโมสรแห่งนี้ดังนั้นถ้าหากฟูมิเนเซ่นะครับจะให้แต่ละทีมที่สนใจเข้าร่วมวงในการประมูลราคาของอังราแข่งกันแล้วแล้วก็มันก็มีความเป็นไปได้ที่สถานการณ์ดังกล่าวนี้อาจจะเกิดขึ้นจริงนะครับ และนั่นจะเป็นความยากลำบากใจของลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากสำหรับเดี๋ยวนี้นั่นเพราะนักเตะที่หมายตาเอาไว้รายนี้อาจจะมีราคาที่สูงกว่าที่พวกเขาตั้งงบประมาณเอาไว้ก็มีความเป็นไปได้ โดยณตอนนี้นะครับยังไม่มีความชัดเจนออกมาจากทางด้านของสโมสรฟูมิเนเซ่แต่อย่างใดว่ายินดีที่จะขายนักเตะรายนี้กับลิเวอร์พูลหรือว่าจะให้หลายสโมสรที่สนใจแข่งขันกันเสนอราคานะครับโดยคาดการณ์ว่าความชัดเจนในดีลการย้ายทีมของอันแรนั้นนะครับน่าจะมีออกมาให้ได้เห็นกันในช่วงเดือนธันวาคมนี้และมีความเป็นไปได้ที่อังแรจะเซ็นสัญญาล่วงหน้าไปเลยจากนั้นก็ค่อยมาเปิดตัวอีกครั้งเมื่อตลาดหน้าหนาวเปิดทำการแต่ถึงนั้นนะครับหลายฝ่ายก็เชื่อว่าลิเวอร์พูลไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับดีลนี้นะฮะและจะสามารถปิดดีลนักเตะรายนี้ได้อย่างแน่นอนเพียงแต่ว่าค่าตัวของอังแรจะจบที่ราคาเท่าไหร่ก็เท่านั้นเองนะฮะ โอเว่นฮาร์เกฟแนะนำว่าการเซ็นสัญญากับเจ้าปาลิญญานั้นนะครับจะทำให้ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ได้อย่างแน่นอน เห็นด้วยหรือไม่สโมสรลิเวอร์พูลครับกำลังกลายเป็นทีมที่ถูกจับตามองว่ากำลังมีโอกาสที่ดีที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้นะครับหลังจากที่ทีมของเจเก้นคล็อปนั้นก็ออกสตาร์ทได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้และกำลังเป็นทีมที่เกาะกลุ่มผู้นำอยู่ณเวลานี้นะครับแต่ที่นั้นก็มีผู้สันทัดกรณีบางรายโดยเฉพาะเจมี่ คาร์ราเกอร์นะครับที่ออกมาบอกว่ากองกลางของลิเวอร์พูลชุดนี้นั้นยังไม่แข็งแกร่งมากพอโดยเฉพาะผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับอย่างอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ซึ่งนั่นอาจจะเป็นจุดชี้ขาดที่ทำให้ลิเวอร์พูลพลาดโอกาสในการเป็นทีมที่แข่งขันแย่งชิงแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษแข่งกับทางแมนเชสเตอร์ในฤดูกาลนี้นะครับ โดยล่าสุดก็เป็นทางด้านของโอเว่นฮาร์กรีฟนะครับอดีตดาวเตะทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและไบเยิร์นมิวนิกที่ตอนนี้นะครับทำหน้าที่เป็นผู้สันทัดกรณีจากช่อง Sky Sport นะครับก็ได้ออกมาพูดเรื่องนี้ในรายการพรีเมียร์ลีกโปรดักชั่นโดยโอเว่นฮาร์กรีฟก็มองเหมือนกับผู้สันทัดกรณีรายอื่นๆว่าในตอนนี้ลิเวอร์พูลยังคงเป็นทีมที่มีจุดอ่อนทางด้านเกมรับโดยเฉพาะในตำแหน่งกองกลางตัวรับที่ยังไม่แข็งแกร่งมากเพียงพอและตัวของคนนั้นก็มองว่าเจ้าเปาลิญญากองกลางซุปเปอร์สตาร์ของฟูลแลมนั้นจะสามารถกลายเป็นนักเตะที่ทำให้ลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ได้อย่างแน่นอนถ้าหากลิเวอร์พูลยอมทุ่มเงินคว้าตัวนักเตะรายนี้มาจากฟูลแลมในช่วงตลาดฤดูหนาวนี้นะครับผมขอยืนยันตรงนี้เลยว่าเจ้าเปาลิญญานั้นเป็นหนึ่งในนักเตะกองกลางตัวรับที่ดีที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกณเวลานี้ความสามารถของเขานั้นได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเป็นของจริงขนาดไบเยิร์นมิวนิกยังต้องยอมทุ่มเงินมากกว่า แปดสิบ ล้านปอนด์ในการย้ายทีมนักเตะรายนี้เมื่อช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาซึ่งแน่นอนว่าสำหรับตัวผมแล้วผมมองว่าเจ้าปาลิญญานั้นเก่งเกินกว่าอันแรเป็นอย่างมากอย่างน้อยก็ในเรื่องของประสบการณ์ในศึกพรีเมียร์ลีกที่นักเตะรายนี้มีอย่างล้นเหลือโดยไม่จำเป็นจะต้องใช้เวลาปรับตัวอะไรเลยจริงอยู่เจ้าปาลิญญามีอายุ ยี่สิบแปด ปีแล้วแต่อังแรนั้นเพิ่งจะมีอายุเพียงแค่ ยี่สิบสาม ปีเท่านั้น แต่ถ้าลิเวอร์พูลต้องการคว้าแชมป์ให้ได้ในทันทีแบบไม่ต้องรอนักเตะปรับตัว ผมก็มองว่าเจ้าปาลิญานั้นเหมาะสมมากกว่าอังแรนั่นก็เพราะว่าอังแรอาจจะเป็นผู้เล่นแห่งอนาคตสำหรับลิเวอร์พูลแต่สำหรับเจ้าปาลิญานั้นคือนักเตะที่ทำให้ลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จได้ในทันที โดยก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลก็เคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับทางด้านของเจ้าปาลิญามาแล้วนะครับตั้งหลายครั้งแต่การย้ายทีมก็ไม่เกิดขึ้นเพราะนักเตะรายนี้ไม่ตรงตามสเปคที่ทางลิเวอร์พูลนั้นต้องการนั่นก็คือมีอายุมากจนเกินไปรวมถึงทางด้านของฟูลแลมนั้นพยายามที่จะโกงราคาค่าตัวจากการขายนักเตะรายนี้มาโดยตลอดซึ่งทำให้ลิเวอร์พูลนั้นไม่กล้าที่จะสู้ราคาโดยคาดการณ์กันว่าหากเจ้าปาลิญานั้นมีการย้ายทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้แล้วก็ค่าตัวของนักเตะรายนี้ก็จะยังคงไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านปอนด์อย่างแน่นอนนะครับและเชื่อได้ว่าต่อให้มีแรงเชียร์มากแค่ไหนลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นก็คงไม่กล้าทุ่มและไม่กล้าเข้ามายุ่งวุ่นวายกับดีลนี้อย่างแน่นอนนะฮะ สถิติไม่น่าจำ นูนเยสมีโอกาสถึง เก้า ครั้งนะครับแต่เจาะลูตันทาวน์ไม่เข้า บี บี ซี Sport นะครับเปิดเผยว่าดาร์วิน นูนเยสกองหน้าลิเวอร์พูลนั้นกลายเป็นเจ้าของสถิติที่เป็นนักเตะที่มีโอกาสซัดประตูมากที่สุดต่อการลงเล่นในหนึ่งเกมในศึกพรีเมียร์ลีกโดยมีโอกาสถึง เก้า ครั้งนะครับในเกมกับลูตันทาวน์แต่ที่นี้เท่านั้นเขาก็ไม่สามารถแปลงเปลี่ยนเป็นประตูได้เลย ดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยนะครับมีโอกาสมากมายในเกมที่เสมอกับลูตันทาวน์แต่ก็มีทั้งการยิงไปติดเซฟประตูชนเสาชนคานรวมถึงจังหวะจ่อๆสามหลาดันแปรข้ามคานไปอย่างไม่น่าเชื่อนะครับ สำหรับโอกาส เก้า ครั้งในหนึ่งเกมในพรีเมียร์ลีกของนูนเยสนั้นถือว่าเป็นตัวเลขที่เกิดขึ้นมากที่สุดในรอบ ห้า ปีของลิเวอร์พูลเลยทีเดียวโดยก่อนหน้านั้นในปี สองพันสิบแปด โรเบโต เฟอร์มิโนก็เคยมีโอกาสการซัด เก้า ครั้งเท่ากัน และเปลี่ยนเป็นประตูไม่ได้เหมือนกันในเกมเปิดบ้านชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สามหนึ่ง เมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันสิบแปด นะครับ ลิเวอร์พูลเชลซีนิวคาสเซิลจ้องสอยดาวรุ่งเบติสร่วมทัพลิเวอร์พูลของพวกเรากับอีกสองสโมสรตัวแทนในศึกพรีเมียร์ลีกก็มีข่าวให้ความสนใจอาร์ซาเน่ดิเยาตัวรุกของเรอัลเบติสที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงอยู่ณเวลานี้นะครับ รายงานนี้มาจากมุนโดดาปอร์ติโวนะครับรายงานมาว่าลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในสามทีมในศึกพรีเมียร์ลีกที่เตรียมยื่นข้อเสนอเพื่อขอซื้อตัว อาร์ซาเน่ดิเยาปีกดาวรุ่งของเรอัลเบติสมาร่วมทัพ ข้างดังในวัย สิบแปด ปียิงมาแล้ว หก ลูกจากการลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่ไปทั้งหมด สิบสี่ นัดรวมทุกรายการในซีซั่นนี้ทำให้ผลงานของต้นสกัดกำลังดีวันดีคืนนะครับโดยรั้งอันดับที่ หก ของตารางคะแนนลาลีกาสเปนอยู่ณเวลานี้นอกจากนั้นนะครับดิเยายังติดทีมชาติสเปนชุดเล็กโดยเป็นหนึ่งในขุนพลทีมรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีอีกด้วยในขณะที่รายงานเปิดเผยว่าดาวรุ่งรายนี้มีค่าสัญญาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก ล้านปอนด์และเรอัลเบติสต้องการที่จะจับเขาต่อสัญญาใหม่เพื่อให้ได้ค่าฉีกสัญญาเพิ่มไปเป็น สามสิบสี่จุดหก ล้านปอนด์นะครับรายงานระบุว่านอกจากลิเวอร์พูลแล้วที่กำลังจับตามองแข้งรายนี้ก็ยังมีเชลซีและนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับสองทีมชั้นนำในศึกพรีเมียร์ลีกที่ซุ่มดูฟอร์มด้วยเช่นเดียวกันและทั้งสามทีมอาจจะต้องรีบยื่นข้อเสนอให้กับนักเตะพิจารณาก่อนที่จะมีการเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัดต่อไปนะครับ แมนยูลิเวอร์พูลก็มาแนวรับลอนดอนเหนือไม่ดีทีมยอดแย่พรีเมียร์ลีก matchday ที่สิบเอ็ดนะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ matchday ที่สิบเอ็ดจบลงแล้วนะครับหลายทีมแม้เก็บชัยชนะได้แต่ใช่ว่าฟอร์มจะสวยหรูไปด้วย ทีมยอดแย่พรีเมียร์ลีกประจำ matchday ที่สิบเอ็ดนะครับมีดังนี้ผู้รักษาประตูเป็นดาวิดรายาจากอาร์เซนอลแม้ประตูที่เสียจะเกิดปัญหาแต่สิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นก็คือความผิดพลาดของเขาที่ตัดบอลพลาด กองหลังแมตตี้แคทจากแอสตันวิลล่าโดนเจาะจนเปื่อยนะฮะฟอร์มหลุดชัดเจนในเกมนี้สุดท้ายโดนเปลี่ยนตัวตั้งแต่เกมไม่ครบหนึ่งชั่วโมง กองหลังลอยเคลลี่บอลมัดรับมือแมนซิตี้ไม่ได้เลยนะครับโดนถลุงยับกลับบ้านออกไปแบบสู้ไม่ได้ กองหลังกาเบรียลมากัตเยสจากอาร์เซนอลตกเป็นเป้าโจมตีของฝั่งนิวคาสเซิลและเขาไม่สามารถรับมือได้ดีนักโดยเฉพาะในช่วงครึ่งชั่วโมงแรก กองหลังคริสเตียนโรเมโรสเปอร์เข้าบอลแบบไม่คิดนะครับเสียจุดโทษและใบแดงเป็นหนึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญของเกมที่สเปอร์ต้านทานเชลซีไว้ไม่อยู่ กองหลังนะครับเดซินิสอูโดกีจากสเปอร์ควรระมัดระวังมากกว่านี้เพราะมีใบเหลืองติดตัวอยู่แล้วสุดท้ายก็โดนไล่ออกตามโรเมโร กองกลางมาร์คทาเวเนียบอลมัดก้มหน้าก้มตารับชะตากรรมนะครับเมื่อต้องเจอกับแข้งคุณภาพของแมนเชสเตอร์ซิตี้ กองกลางอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์จากลิเวอร์พูล จังหวะการเล่นช้านะครับเสียบอลง่ายจับบอลลั่นหลายครั้งเล่นบอลผิดพลาดบ่อยเป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่ไม่น่าจดจำของเจ้าตัวเพราะไม่ใช่ตำแหน่งที่ถนัด ต่อไปเป็นกองหน้าอันโทนีจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมชนะก็จริงนะครับแต่ฟอร์มส่วนตัวของแข้งซัมบ้าบราซิลยังแย่เหมือนเดิม ก่อนโดนเปลี่ยนตัวออกตอนราวๆนาทีที่หกสิบ กองหน้าดาร์วินนูเยสลิเวอร์พูลถ้าไม่นับเรื่องจบสกอร์ก็คงเป็นเกมที่ไม่เลวร้ายอะไรนะครับแต่การพลาดจ่อๆระยะไม่กี่หลาแบบนั้นมันมีผลกระทบต่อการแข่งขันของลิเวอร์พูลอย่างแท้จริง และสุดท้ายกองหน้าบูกโยซาก้าอาร์เซนอลเจอเกมที่ยากลำบากนะครับเสียบอลหลายครั้งทำเกมรุกไม่ค่อยได้ ลิเวอร์พูลติดมานะครับสองคนนะฮะกับทีมยอดแย่นะฮะนั่นก็คือ แม็กอลิสเตอร์แล้วก็ทางด้านของดาวินนูนเยสนะครับโอ้โห เนวิลชี้กฎแห่งกรรมใบแดงโรเมโรแกรี่ เนวิลนะครับนักวิเคราะห์สกายสปอร์ตนะครับมองว่าพฤติกรรมของคริสเตียนโรเมโรกองหลังของท็อตแนมสเปอร์ที่โดนไล่ออกในเกมพ่ายเชลซี หนึ่งสี่ วันนี้นะครับหาเรื่องใส่ตัวแท้ๆแล้วเขาก็โชคดีด้วยซ้ำที่ไม่โดนอับไปเหตั้งแต่ต้นเกมนะฮะ โรเมโรโดนไล่ออกในนาทีที่ สามสิบสามครับเพราะตามน้ำหงายปุ่มสตั๊ดเข้าสกัดใส่นักแข่งของเอนโซเฟอร์นันเดสกองกลางของสิงห์บลูทั้งเสียจุดโทษและถูกไล่ตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง เอาจริงๆดาวเตะในวัย ยี่สิบห้า ปีสมควรโดนไล่ออกก่อนหน้านั้นด้วยซ้ำตามมุมมองของแกรี่ เนวิลจังหวะก่อนนั้นก็แอบหวดน่องลีวายโควิลแต่ วี อาร์ ไม่ได้เช็ค แกรี่ เนวิลจึงเห็นกฎแห่งกรรมเป็นนิยามที่อธิบายตอนจบของกองหลังอาร์เจนไตน์ได้อย่างดีสุด โอ้ไม่เอานะโรเมโรที่คุณทำนี้มันร้ายแรงและทำร้ายร่างกายเพื่อนร่วมอาชีพเลยนะเนวิลเปิดปากจังหวะนั้นยังไงก็จุดโทษเขาเล่นที่บอลอย่างเดียวได้ไม่มีเหตุผลที่ต้องตามน้ำไปย่ำใส่เขาแบบนั้นมันเป็นการสกัดแบบบ้าๆเขาไม่ได้หงายสตั๊ดเข้าปลายคางเอนโซก็จริงแต่เขายกสูงขนาดนั้นมันก็งานเข้าแล้วหากคุณย้อนไปถึงกรณีเคอร์ติสโจนของลิเวอร์พูลเกมพบกับสเปอร์เมื่อ สองถึงสาม สัปดาห์ก่อนนั่นคือถูกตัดสินใจร้ายจนเกินไปหน่อยแต่เมื่อคืนนั้นมันสกัดได้แย่กว่ามาก เชื่อผมสิตัวเองเป็นกองหลังเก่าจังหวะ follow through แบบนั้นมันผิดธรรมชาติจุดโทษแง่ๆส่วนถึงใบแดงไหมมันก็ต้องใบแดงสิเขาต้องออกจากสนามก่อนนั้นแล้วด้วยไม่เห็นใจหมอนั่นหรอกนะเพราะสกัดชงชางเกินกว่าเหตุ การมีอารมณ์ร่วมและรู้สึกเร่าร้อนมันคือประเด็นหนึ่งแต่เขาทราบดีว่าตัวเองทำอะไรลงไปมันคือการสกัดเล่นคนแฟนบอลท็อตแนมคงปวดตับใบแดงล่าสุดนี้คือใบที่สี่ของกองหลังทีมชาติอาร์เจนตินาโรเมโรครับที่ได้รับการลงเล่นไปแล้ว เจ็ดสิบห้า นัดในทุกรายการนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมสเปอร์และเป็นสถิติมากกว่านักเตะทุกคนใน สาม ฤดูกาลหลังสุดหรือนับตั้งแต่ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง เป็นต้นมานะครับโอ้โห หล่อจริงๆพูดเข้าข้างลิเวอร์พูลนะครับทางด้านแกรี่เนวิลเห็นด้วยนะจ๊ะ อึ้งเลยฟานไดเผยเบื้องหลังดิอาซกลับมาช่วยลิเวอร์พูลครับแม้พ่อยังไม่ปลอดภัย กัปตันทีมลิเวอร์พูลครับเปิดเผยเบื้องหลังลุยดิอาซที่กลับมาเป็นฮีโร่ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดล่าสุดแม้พ่อยังไม่ปลอดภัยก็ตาม วันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนะครับวิกิฟันไดกองหลังกัปตันทีมลิเวอร์พูลได้ให้สัมภาษณ์ล่าสุดกับ Daily Mail สื่อชื่อดังของเมืองผู้ดีเปิดเผยถึงเบื้องหลังที่ลุยดิอาซปีกทีมชาติโคลัมเบียกลับมาลงสนามช่วยทีมอีกครั้งแม้ว่าลุยมานูเอลดิอาซคุณพ่อที่ถูกลักพาตัวที่บ้านเกิดยังไม่ได้รับการปล่อยตัวออกมาอย่างปลอดภัยนะครับ หลุยส์ดิอาซไม่มีชื่อกับลิเวอร์พูลสองเกมหลังจากหลุยส์มาเรียดิอาซและซิลินิสมารูลันดาคุณพ่อและคุณแม่ถูกลักพาตัวไปโดยกองทัพปลดแอกแห่งชาติ ELN ซึ่งเป็นกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบที่ใหญ่ที่สุดในโคลอมเบียเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมแม้ว่าคุณแม่จะได้รับการช่วยเหลือแล้วนะครับแต่คุณพ่อก็ยังอยู่ในเงื้อมือของคนร้ายอย่างไรก็ตามลุยส์ดิอาซกลับมาซ้อมกับลิเวอร์พูลเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาก่อนมีชื่อในพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดและเป็นฮีโร่ตีเสมอลูตันทาวน์ หนึ่งหนึ่ง ในช่วงทดเจ็บก่อนที่จะถกเสื้อและโชว์ข้อความว่าได้โปรดปล่อยตัวคุณพ่อของผมให้เป็นอิสระด้วยหลังทำประตูได้ ขณะที่กลุ่ม ELN ยื่นเงื่อนไขล่าสุดว่าตัวคุณพ่อของหลุยส์ดิอาซนั้นปลอดภัยแต่หากกองทัพทหารและตำรวจโคลอมเบียสามารถรับประกันได้ว่าจะไม่ใช้ความรุนแรงกับกลุ่มของพวกเขาหลังมีการตั้งรางวัลนำจับถึง สองร้อย ล้านเปโซโคลอมเบียประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านบาท โดยทางด้านเวอร์กิลฟันไดเองนะครับเปิดเผยถึงการกลับมาช่วยลิเวอร์พูลของหลุยส์ดิอาซว่าหลังเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นก่อนเกมลีกนัดล่าสุดกับ Nottingham Forest มันทำให้ทุกคนช็อกและเราก็พูดถึงมันแต่มันควรให้แรงจูงใจเพิ่มเติมแก่เราเขาไม่อยากให้เราต้องเป็นทุกข์ไปด้วยกับเขากับสิ่งที่เขากำลังเผชิญอยู่เขาต้องการใช้มันเป็นพลังผลักดันและนั่นคือสิ่งที่เราทุกคนรู้นั่นคือสิ่งที่เราพูดถึงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเพราะตอนนั้นมันเพิ่งเกิดขึ้นใหม่ๆเราเดินหน้าต่อไปตลอดทั้งสัปดาห์และทุกคนมีความสุขมากสำหรับเขาในการทำประตูในเกมพบกับลูตันมันเหมือนมีการเขียนบทเอาไว้ว่าเขาจะทำประตูได้แต่มันก็ยังคงเป็นสถานการณ์ที่เลวร้ายซึ่งยังไม่คลี่คลายและหวังว่าเราจะสามารถเดินหน้าต่อไปได้สำหรับเขาแล้วเขารู้สึกว่าการที่อยู่กับเราเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยของเขาเช่นกันและนั่นก็ช่วยเขาได้เราอยู่ที่นี่เพื่อเขาและเราพูดไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าเป็นสถานการณ์ที่เลวร้ายอย่างยิ่งแล้วเราหวังว่าจะมีทางแก้ไขแต่เราอยู่ที่นี่เพื่อเขาและทุกคนควรสนับสนุนเขาหวังว่าเราจะจัดการมันได้โดยเร็วที่สุดหวังว่าเราจะได้คุณพ่อของเขากลับมาโดยเร็วที่สุดคุณไม่สามารถจินตนาการได้นั่นเป็นสิ่งที่น่ากลัวสิ่งเดียวที่เราทำได้ก็คือหวังว่าเจ้าหน้าที่และผู้คนที่นั่นจะพบเขาอย่างปลอดภัยพาเขากลับไปหาครอบครัวของเขา และเราก็อธิษฐานเผื่อเขาเช่นเดียวกัน ด่วน Breaking News ข่าวดีเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกองทัพโคลอมเบียยืนยันว่า ELN กองทัพปลดแอกแห่งชาตินั้นจะทำการปล่อยตัวพ่อของลุยส์ดิอาซ ในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ รายงานนี้มาจากพอก๊อตนะครับซึ่งรายงานจากลิเวอร์พูลเอ็กโคเลยนะครับเป็นการยืนยันนะครับว่ามีการตกลงกันเรียบร้อยแล้วนะครับระหว่างทางด้านของ กองทัพปลดแอกแห่งชาติกับทางด้านของ ทางการของโคลอมเบียว่าจะปล่อยพ่อหลุยส์ดิอาซนะครับนั่นก็คือหลุยส์มานูเอลดิอาซ ออกจากการที่เก็บกักตัวไว้นะฮะในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้รายงานจากพอกอตนะครับนี่คือล่าสุดนะครับดีใจด้วยนะครับถือเป็นข่าวดีในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า นี่คือสู่ข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นของวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ